แก๊งนี้สุดจริงค่ะ หมากคิมเบอร์ลี่ เปิดบ้านชวนเพื่อนๆฉลองวันฮาโลวีนกันค่ะ เปิดบ้านชวนเพื่อนๆมาฉลองวันฮาโลวีนอย่างสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะค่ะสำหรับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ แถมงานนี้ยังจัดเต็มทุกคนด้วยทางเสื้อผ้าหน้าผมของแต่ละคน เรียกได้ว่าหลอนมากค่ะ ซึ่งบรรยากาศเมื่อคืนนั้นบอกได้เลยว่าสนุกสนานมากๆ ทั้งหมากกี้ราศีที่ควงสามีป๊อกภัสสรกรมาด้วย นอกจากนี้ยังมีคู่ของณเดชน์คูกิมิยะกับยายาอุรัสยาด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องแฟชั่นฮาโลวีนของแต่ละคู่กันก็คือ คู่ของหมากคิม ณเดชน์ยายา และก็หมากกี้ป๊อกค่ะ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกันเลยค่ะ บอกว่าคิมเบอร์ลี่นั้นแซ่บมาก หมากก็หล่อละมุนเวอร์ค่ะ ต่อกันที่คู่ของณเดชน์ยายาที่มาพร้อมกับ costume สุดปัง แถมยังหลอนแพ็คคู่เลยด้วยค่ะ เห็นแล้วก็ต้องแอบขนลุกกันเลยทีเดียว ส่งท้ายด้วยคู่ของมากกี้กับป๊อก เรียกได้ว่าจัดเต็มกว่าเพื่อนค่ะ ทาหน้าเขียวปี๋มาเลย แถมยังตัดหน้าเขียวๆด้วยชุดสีเหลืองบอกเลยว่าค่ะว่าสุดมาก